แม่ไม่เอาทัพพี
เนี่ยทัพพีอยู่เนี่ยทัพพีใหญ่
หัวกะทิ
เอาไว้ก่อน
ครึ่งหนึ่ง
เอาพริกมา
เงินด้วยตักนี่เนี่ย
นะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะทำแกงเขียวหวานนะครับ แกงเขียวหวานไก่นะครับ
เป็นเลือดอ่ะ
หน้าตาจะเป็นไงคอยติดตามกันนะครับ
โอ้โหพริกมันไม่นี่เลยนะ
อ่าเดี๋ยวดูหน้าตาคนทำก่อน
มา
นี่ครับ แม่คนคนทำนะครับ อันนี้ผู้ช่วยนะครับ น้องออย
น้องออย Channel
น้องออย Channel น้องพี่เอนะครับ อันนี้แฟนพี่เอพี่เอนี่
เอามาพริกเอามาสิ
อันนี้พี่ประวิทย์ครับประวิทย์สีชมพูกำลังหั่นไก่อยู่นะครับ
ไหนสองกระปุกไหนอ่ะ
แม่ติดทัพพี
นมเหนียวอะแล้วคือโกโก้ข้างบนเป็นโกโก้ข้างล่างมันมันไม่ละลายนมเหนียวมันเป็นนมข้นเหนียว
นี่เราเคี่ยวพริกแกงก่อนนะครับ
พริกแกงคอยก่อนคอยให้แตกมันก่อน
อ่า รอรอให้แตกกะทิแตกมันก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อ
นี่เล็ก
มันแล้วนะครับ เราก็จะใส่ไก่ลงไปแล้วนะครับ
เอาไว้
มันกัดตีน
นี่ไง
มะเขืออะไรมั่ง
ตัดเล็บก่อน
เขือพวงมาป่ะ
พี่เอาที่ตัดเล็บมาป่ะ
มะเขือพวงแก้โรคมะเร็ง
ถ้ามีตันใจนี่ฉับฉับฉับ
น้ำบาน
เป็นไก่
ใส่ตับไปแล้วนะครับ
โอ้โหนี่ดูชิ้นนี่เนี่ย
เราใส่ตับไก่นะครับ
เนี่ย
แกงเขียวหวานใส่ตับด้วย
เนี่ย คำอิ่มเลย ใส่เครื่องในไก่
ผู้ช่วยไอไอกล้องหน่อยนะครับ
ปล่อยให้เดือดก่อน ปล่อยให้โมโหก่อน
อืมรอให้เดือดก่อนนะครับคอยติดตามครับ
ครับตูด
ใส่ตีนไก่แล้วนะครับ
แล้ว ใครจะโดนตีน
ใส่เครื่องปรุงนะครับ
ของฟ้าไทยค่ะ
หน่อยสักหน่อย
นี่โฆษณาให้ฟ้าไทยป่ะเนี่ย
อืม
แต่เขาจะเป็นสปอนเซอร์
เออ
แม่จะได้ช้อนเป็นบ้าง
เออ
ใส่เครื่องปรุงแล้วนะครับแล้วใส่เกลือไปหน่อยนะครับท่านผู้ชม
พอ ผงผงผงนัว ผงนัว ผงนัวผงรสเขียวตูดค่ะ ผงนัวนะจ๊ะ
ผงนัวครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับ
อย่างนี้
แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับท่านผู้ชม ตูดไก่นะครับ
ไหนอะไรอ่ะ
จับตรงนี้
ใครชอบตูดก็ใส่ตูดนะครับ ถ้าใครไม่ชอบตูดก็ไม่ต้องใส่ตูดนะครับ
ก้น
ก้น
บั้นท้าย นี่บั้นท้ายทั้งนั้นเลย
ดากไก่
แล้วสาวบ้านนอกก็เรียกว่าดักไก่นะครับ
สี่สิบเราตังให้
ดากไก่
เฮ้ยไม่ใช่ดาก
ก็ได้
อีสาน
อันนี้
อ๋อไม่ใช่ดักเออตุดไก่
อีสานอีสานเรียกดาก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตุดไก่
ใส่หัวไปหน่อย
เอาไม่เอาหางมาใส่เลย
ใส่หัวไปเลย
โอเค
ใส่ห่างนะคะ
มองด้วยแค่มองด้วย
ใส่หางกะทินะครับท่านผู้ชม
เอาพูดด้วย
เทเลยเทเลย
หางค่ะหาง
แม่บอกเทเลยโบท็อกจะละลายแม่
อย่าเทเลยเทเลยก็หม้อไม่ได้นะ อย่าเทเลยหม้อนะ
มดทองจะละลาย
ฮะ
แล้วใส่หางกะทินะครับ
ไอ้มดทองจะละลาย
เนี่ยเดี๋ยวใส่มะเขือใส่อะไรมาดิล้นเลย
ได้
มดทองจะละลาย
ดูก้นก่อน โอ้โหหม้อนี้
ครับดูจาก
อยู่กันกี่คนนะ
นี่เราใช้เตาถ่านนะครับ นี่ไฟเราแรงมากเลยดู
เอาฝาหม้อมาปิดก่อน
มาวิกอันนั้นโหระพาปะ
ฝาหม้อ
ใช้เตาถ่านทำนะครับท่านผู้ชม
ล้างยัง
มะกรูดอะ
ล้างยัง
มะกรูดนี่เดือดมาแล้ว
ฝาหม้อละคะ ฝาหม้อ
ปิดฝานะครับ รอเดือดนะครับขอติดตามครับท่านผู้ชม
รอโมโหก่อน รอโมโห
ครับท่านผู้ชมเราใส่มะเขือลงไปเลยนะครับ
อืม
นี่หาลูกค้าเยอะแยะ
เนี่ยสามสิบเราใส่ถุงแค่นี้
มะเขือ พวง มะเขือธรรมดานะครับ
ถ้าถุงห้าสิบจะมีเบิร์น
อืมเต็มหม้อนะครับ
ให้แม่สิ
เต็มหม้อแล้วก็
เต็มหม้อเลยครับท่านผู้ชม
หัวกะทิก็ใส่ที่หลัง โอ้นี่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 
รถเรากลับบ้านไม่เอาไปกูเห็น
ครับแม่ครัวแม่ครัว
เอาฝามาฝา
ขอฝาหม้อปิดนะครับ
รอเดือด
ปิดไว้รอเดือดครับ ขอติดตามครับ เพิ่มนะครับท่านผู้ชม
อ่าจะได้มันมัน
อ่าใบมะกรูด ใบโหระพา
ใส่ใบโหระพานะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ใส่พร้อมกันเลยทีเดียวเลย
มะกรูดพอไหมมีมะกรูดอีกไหม
มีฉีกมาเหอะเนี่ย มันน้อยไปนะเนี่ย
น้อยไปหรอ
ขอใบมะกรูดเพิ่มหน่อยใบมะกรูดน้อยไป
แกงหม้อเบลอเบล่าเนาะใบมะกรูดนิดเดียว
หม้อใหญ่มากครับท่านผู้ชม ใส่ใบมะกรูดเพิ่มนะครับใบมะกรูดน้อยไปเมื่อกี้นี้ อืม
ไม่มีเออ
พอแล้วสุกแล้วนี่
สุกแล้วนะครับ
เนี่ย
หน้าตา
เดี๋ยวก็ตักกินได้เลยครับ
หม้อนี้ได้เป็นพันอ่ะ เนี่ยถุงสามสิบสามสิบนี่ได้เยอะนะใส่มะเขือเยอะพรุ่งนี้
ท่านผู้ชม ถ้าชอบก็กดติดตามด้วยนะครับนพพาตลอน
พรุ่งนี้วันอังคารเนี่ย
พรุ่งนี้วันอังคาร
ฝากกดติดตาม
วันอังคารตลาดนัดไง
อืม
หรือว่าของมะเขือตลาดนัดหรือไม่ก็ไปซื้อร้านเนี่ย
ฝากกดติดตามกด ไลค์ กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ
แต่น้ำพริกเราตำเองดีกว่า แข็งแรงแข็งแรงเอา
สุกแล้วนะครับท่านผู้ชม ถ้าชอบฝากกด
เรียนซื้อปลา
ติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับนพพาตลอนนะครับ
เอายกตั้งนู่นนะ
เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวตักเสิร์ฟครับ
เอาแข็งแรงอะยกตั้งนู่น
ตักเสิร์ฟแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเค
จะถ้วยแบบไหนกาไก่อะ
ไม่ใช่แบบนี้
ไม่เอาบางๆไม่เอา ปลอดภัยมันถึงจะมาคุกคีได้
เป็นปวดท้องอีก
เอจัดการเยอะอืมชามนี้เอา
สุดยอด สุดยอด มันเลยมันเยิ้มเลย
เอา
ย่าเมื่อไหร่จะได้หนุ่มจีน
นี่ไง
อร่อยมากครับ